สวัสดีครับหวยลาวพัฒนาเลขเด็ดหวยลาวประจำงวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมครับก่อนอื่นนั้นขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เลขเด็ดเลขเด็ดงวดนี้นะครับฟันสองและรองสามนะครับเลขสองตัวสองเจ็ด
ยาสา
สองเก้า สามหก ห้าหนึ่ง ศูนย์สี่ แปดห้า
ราส
เลขสี่ตัวนะครับ ห้าห้าเจ็ดหนึ่งขอทุกท่านโชคดีไม่ใช่ถูกหวยลาวพัฒนากันทุกงวดนะครับ
กา สัพเพปฏิพุตตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทะอุโนกเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุพุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคัสมิงสุริโยวะปะพังกโร